ท่านรองผู้ว่าครับผมมีคนบอกว่าค่าไฟของเมืองไทยเนี่ยมันแพงเนี่ยขอถามตรงๆอย่างนี้ว่ามันจริงไหม
ต้องเทียบเคียงนะครับว่าเพราะว่าถ้าแพงบอกว่าแพงจากวันนี้เทียบกับเมื่อ5 เดือนที่แล้วหรือปีที่แล้วนี่มันก็เป็นอย่างนั้นที่ว่าจริงๆนะครับแต่ถ้า
มันแพงขึ้นกว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้ว
แพงขึ้นกว่าเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
นะครับปีที่แล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ถ้าเทียบกลับไปถึงย้อนหลังกลับไปเมื่อ50 ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับมาเทียบกับวันนี้เนี่ยผมว่าราคามันใกล้เคียงกัน
ปีที่แล้วตอนนี้แพงขึ้นแต่ถอยหลัง50 ปีที่แล้วพอกัน
50 ปีที่แล้วเนี่ยบ้านประเทศไทยใช้ไฟฟ้าเนี่ยค่าไฟฟ้าประมาณ2 บาทกว่านี่แหละครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ
และตอนนั้นเองเนี่ยไฟฟ้าใช้6 โมงเย็นถึง6 ทุ่มแล้วก็ปิด
อ๋อครับ
บ้านนอกเป็นอย่างนั้นเลย นะครับแล้วก็เอาไฟฟ้า2 บาทกว่า
อืม
นะครับแล้วเราก็ทำโรงไฟฟ้าใหญ่ขึ้นมาในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเข้ามาทำโรงไฟฟ้าแล้วก็ราคาก็ถูกลงมานะครับแต่ก็ภาวะที่มันแพงขึ้นเมื่อจากปีกลายเนี่ยก็เนื่องจากเราก็เห็นอยู่นะครับว่าผมอยากจะกราบเรียนว่าต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับ 30-35% เนี่ยเป็นต้นทุนการใช้เงินในการลงทุน
ตกลงค่าไฟฟ้ามันก็เป็นรูปตัวยูดิครับ
ครับ
คล้ายๆเศรษฐกิจไทยเหมือนกันนะครับคือบอกว่าเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยมันสูงแล้วมันลง
50 ปีที่แล้วเนี่ยราคาเท่าวันนี้แหละ
อ๋อเดี๋ยวนี้มันกระดกขึ้น
มันกลับขึ้นไปครับ
กลับมาเท่ากันตรงนี้
ครับผมกลับมาเท่ากันวันนี้เป็นตัวยูอย่างอาจารย์ว่าถ้าจะวาดภาพมันเป็นอย่างนั้นครับ
ครับขอถามท่านประธานสภาอุตสาหกรรมดีกว่าว่าจริงหรือเปล่าที่บอกว่ามันแพงแล้วในมุมของผู้ใช้เนี่ยแพงหรือไม่แพงครับ
เวลานักอุตสาหกรรมบ่นว่าค่าไฟแพงเนี่ยผมจะต้องถามว่าเทียบกับอะไรทั้งผมจะไม่เทียบกับอดีตเพราะอดีตนี่ไม่มีประโยชน์แล้วนะเราจะเทียบกับเพื่อนบ้านที่เราต้องไปแข่งขัน ทั้งที่เราส่งสินค้าไปแข่งกับเขาก็ส่งสินค้ามาแข่งกับเรา
ครับ
ถึงณวันนี้เนี่ยนะครับค่าไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยแพงกว่าประเทศเดียวเท่านั้นเองในย่านนี้คือประเทศอินโดนีเซีย
อืม
นอกนั้นเราถูกกว่าเขาหมดนะครับเรารวมไปถึงญี่ปุ่นฮ่องกงเกาหลีพวกนั้นก็แพงกว่าเรานะครับมีมาเลเซียเท่านั้นเองกับเราที่ใกล้เคียงกันแต่ก็ยังแพงกว่าเราเล็กน้อย
ครับ อืม
นะครับตอนนี้มีสิ่งที่ต่างกันระหว่างที่มาเลเซียกับเรามาเลเซียเนี่ยราคาไฟฟ้าของอุตสาหกรรม จะถูกกว่าบ้านอยู่อาศัย
อืม
นะครับเพราะเขาสนับสนุนเรื่องการอุตสาหกรรม แล้วเขาลดอุตสาหกรรมทั่วหน้าทุกอุตสาหกรรม
ครับ
ให้ถูกลงนะครับเพราะเขาไม่สามารถจะไปลดบางอุตสาหกรรมเนื่องจากว่าอาจจะผิดกฎขององค์การการค้าโลกนะครับเพราะในแง่ของอุตสาหกรรมเนี่ยผมคิดว่าราคาไฟฟ้าณวันนี้เนี่ยเราสามารถผลิตสินค้าแข่งขันกับ
ครับ
ทุกประเทศในย่านนี้ได้
ท่านรองผู้ว่ามีตัวเลขเทียบให้ผมดูได้ไหมครับขอ
ครับที่จริงแล้วก็อยากจะโชว์อันนี้นะครับเมื่อกี้พอดีอาจารย์ไปถามอาจารย์ทวีคือในส่วนที่ท่านอาจารย์ทวีพูดถึงก็ต้องเปรียบเทียบแต่ผมต้องอธิบายก่อนว่ากราฟตรงนี้เนี่ยที่เปรียบเทียบเนี่ยราคาไฟฟ้าสีแดงในของประเทศไทยนะครับ
ครับ
3ส่วนคือเรื่องของ ที่อยู่อาศัยนะครับอุตสาหกรรมแล้วก็
อืม
ภาพรวมทั้งหมด
ครับ
ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ
อันบนนั้นเป็นที่อยู่อาศัยอันที่สองเป็นอุตสาหกรรมครับอันนี้ภาพรวมทั้งหมดครับ
อันบนที่อยู่อาศัยนะครับอันที่2เป็นอุตสาหกรรม อันที่ 3 เป็นทั้งหมด ครับตัวเลขที่อาจารย์ทวีบอกถึงเรื่องของ ภาค เราแพ้
อินโดนีเซียอยู่นี่
อินโดนีเซียต่ำสุดอินโดนีเซียยังไงก็ถึงปรับค่าเงินยังไงก็ยังต่ำที่สุดนั่นเอง
ทำไมล่ะครับ
อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีทรัพยากรต้นพลังงานของตัวเองนะครับมีถ่านหิน
อ๋อครับ
มีน้ำมันมีก๊าซของตัวเองมากแล้วก็เขาใช้วิธีการในการให้
อืม
จ่ายชดเชย ระหว่างผู้ใช้นะครับแล้วก็เขาก็พยายามที่จะรับภาระให้กับประชาชนเขารัฐบาลรับภาระนั้นให้นะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยถูกที่สุดแต่ส่วนมาเลเซียเองเนี่ยครับอย่างที่อาจารย์ทวีว่านะครับราคาต้นทุน ของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับที่อยู่อาศัยก็บาท78แต่อุตสาหกรรมบาท68 ถูกกว่าอย่างที่อาจารย์ทวีว่านะครับนี่เป็นนโยบายของรัฐแต่ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็ยังที่ยังสูงกว่าคือเกาหลีใต้นะครับมาเลเซียกับแต่ตรงนี้ผมกราบเรียนได้ก่อนว่าเป็นตัวเลขของปี
อืม ครับ
40 เป็นอย่างที่อาจารย์ว่า
เอาล่ะผม พอจะเชื่อว่า ถ้าเทียบกันกับประเทศอื่นแล้วเนี่ยประเทศไทยสูงกว่าบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับสูงลิบลิ่วเมื่อเทียบกับคนอื่นนะครับมีคนอื่นญี่ปุ่นลิบลิ่วกว่าเพื่อน
มีลิบลิ่วญี่ปุ่น บาท
แต่ทำไมค่าไฟเนี่ยในช่วงปี2ปีที่ผ่านมามันขึ้นไปพร้อมๆกับเงินบาทลอยตัวหรือเปล่า
ครับ ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
แล้วมันโผล่อะไรออกมาผมไม่ทราบนะครับ มันมีชาร์ต มี ผมดูค่าไฟแล้วเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจอันนี้มันคืออะไรประชาชนเขาก็บอกมาว่า เขาก็ไม่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจเนี่ยมันมีค่าพอพาน FT เนี่ยนะครับ
ครับ
นี่มันคืออะไร เมื่อก่อนนี้สมัยก่อนมันไม่เคยมีค่าไฟเท่าไหร่เท่านั้น
ครับ ครับ
อยู่ดีๆวันดีคืนดีการไฟฟ้าก็แอบใส่เข้ามาตรงนี้ เนี่ยมันมีค่า FT เกิดขึ้นจะให้ผมเข้าใจว่าไง
ครับ จริงๆแล้วค่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันมีต้นทุนการผลิตที่ผมเรียนเมื่อกี้ยังไม่จบว่ามันเป็นค่าของต้นทุนของเงินประมาณ 30-35% เป็นของเชื้อเพลิงประมาณ 50-55% เป็นส่วนของค่าปฏิบัติการค่าบริหารประมาณ 15% นั่นคือภาพทั้งหมดนะครับ ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยค่าไฟฟ้าเนี่ยเวลาค่าน้ำมันจะขึ้นทีจะลงทีเนี่ยนะครับพอน้ำมันขึ้นไปเนี่ยค่าไฟฟ้าก็ปรับขึ้นไม่ได้ นะครับค่าเชื้อเพลิงขึ้นไปก็ปรับขึ้นราคาขึ้นไม่ได้ปัญหาไฟฟ้าก็จะมีผลกระทบเรื่องของต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นแล้วก็ปรับไม่ได้ก็เป็นปัญหาเรื่องการเงินที่เข้ามาว่าไป มีเงื่อนไขระหว่างผู้ให้กู้กับการไฟฟ้าว่าต้องเป็นมีผลประกอบการเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพอต้นทุนสูงขึ้นปรับไม่ได้เนี่ยรัฐบาลในสมัยนั้นในย้อนหลังไปเมื่อ7ปีที่แล้วแล้วก็พูดถึงว่าต้นทุนของการผลิตมันสูงขึ้นแล้วก็ถ้าจะเอาค่าไฟฟ้าไปผูกติดอยู่กับการตัดสินใจของการเมืองเนี่ยปัญหาของไฟฟ้าก็จะเกิดขึ้นถึงมีการกำหนดในการค่า FT ที่พูดถึง FT ที่จริงมันมาจากภาษาทั่วไปเขาเรียกว่าเป็นว่า Fuel Adjustment at Time T
อ๋อครับ
นะครับการปรับค่าเชื้อเพลิงในเวลาที่แตกต่างกัน แต่ตอนหลังมาเนี่ยพอมีค่ากำหนดว่า ราคาต้นทุนการผลิตของไฟฟ้าซึ่งไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยก็เอาเข้าไปอยู่ในค่า FT หมด
หมายความว่า ราคาเนี่ยมันมีราคาพื้นฐานมันอยู่
ถูกต้องครับ
เสร็จแล้วมันมีตัวปรับพูดง่ายๆ IFT นี่คือตัวปรับ
ถูกครับ ตัวปรับซึ่งเป็นส่วนค่าใช้จ่ายซึ่งการไฟฟ้าไม่สามารถควบคุมได้ด้วยตนเองเช่นค่าเชื้อเพลิงที่มันปรับเปลี่ยนไปทั้งขึ้นทั้งลงนะครับถ้าน้ำเชื้อเพลิงขึ้นก็ขึ้นลงก็ลงนะครับค่าของอัตราแลกเปลี่ยนเงินอย่างนี้ก็ที่เอาเข้าไปนะครับที่เป็นตัวหลักของค่าอยู่ในนั้น
อืม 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 ครับมันหมายถึงอย่างนี้หรือเปล่า บอกว่าการคิดค่า FT นั้นจากสิ่งที่คาดการณ์ไม่ได้การไฟฟ้าไม่สามารถจะคาดการณ์ได้
ครับ คาดการณ์
เช่นค่าเชื้อเพลิงที่เปลี่ยนแปลง
ควบคุมไม่ได้ ครับถูกต้องครับ
มันเปลี่ยนเนื่องจากอะไรครับ
ก็ค่าน้ำมันมันค่าเชื้อเพลิงทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับราคาตลาดใช่ไหมครับว่าจะเป็นของขึ้นบางทีก็อิงอยู่กับค่าเงินเหรียญนะครับพวกนี้ก็เป็นไปตามภาวะตลาดขึ้น
อันถัดไปค่าซื้อไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลง
ครับอันนี้ก็เป็นไม่ใช่ค่าซื้อไฟฟ้าอ๋อค่าซื้อไฟฟ้าที่ออกจากเอกชนที่เปลี่ยนแปลงไปครับ
ครับ ถ้าซื้อไฟฟ้าจากเอกชนเปลี่ยนแปลง
ครับครับ
ก็เอามาปรับ
อยู่ใน FT
เป็นบวกค่า FT เข้าไป
ครับผม
ต้นทุนที่เปลี่ยนแปลงจากเงินเฟ้อ
ต้องครับนี่คือค่าเงินครับ
บอกว่าถ้าเงินเฟ้อไปก็ปรับขึ้น
ครับ
ค่าภาษีอากรที่เปลี่ยน ค่าอนุรักษ์พลังงาน
ครับ
อันนี้คืออะไร
ค่ารบพลังก็คือค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจกรรมของการจัดการด้านการใช้ไฟฟ้าที่ทางรัฐให้มอบหมายให้การไฟฟ้าทำตรงนี้อยู่นะครับเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพต้นทุนค่าใช้จ่ายอันนั้นก็อยู่ในค่า FT
หมายความว่าถ้ารณรงค์มากนี่
ครับ
ต้นทุนนั้นก็ต้องมาเก็บ
ถูกต้องครับ
จากค่าบวกค่าไฟเข้าไป
เหตุผล อันนี้ก็มีการถกแถลงกันนะครับว่าทำไมถึงเอาสิ่งนี้มาอยู่ด้วยนะครับผมกราบเรียนว่าการดำเนินกิจกรรมการจัดการด้านการใช้ไฟฟ้านั้นเป็นการทำให้ประชาชนใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพหมายว่าได้ผลประโยชน์จากไฟฟ้าเท่าเดิมแต่จ่ายไฟฟ้าน้อยลงนะครับนั่นคือวิธีการรณรงค์อย่างนั้นตอนนี้ผมอยากจะกราบเรียนว่าต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยครับ โรงไฟฟ้าใหม่ทุกโรงที่เข้ามาเนี่ยราคาแพงกว่าราคาขายทุกหน่วย
อ๋อที่ผลิตใหม่นี่แพงกว่า
ที่ผลิตใหม่ต้นทุนของโรงไฟฟ้าทุกหน่วยที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับที่จะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยราคาแพงกว่าราคาขายที่ขายไฟฟ้าในทุกหน่วยนะครับดังนั้น
ครับ หมายความว่าที่ขายได้ทุกวันนี้เนี่ยเอาต้นทุนไปเฉลี่ยกับโรงเก่าๆ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ที่ถูกกว่า
ต้นทุนเฉลี่ยถึงเข้ามาทีนี้ประเด็นที่ไปทำประหยัดไฟฟ้าเนี่ยมันทำให้การสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ในช้าลง
อืม อืม
มันทำให้ต้นทุนของไฟฟ้านี่แพงช้าลง
อืม
ดังนั้นผลที่ได้ประโยชน์ก็คือประโยชน์ได้กับประชาชนโดยตรงเพราะทำให้ต้นทุนไฟฟ้าเฉลี่ยนี่มันช้าลงอย่างนั้นโดยหลักการนี้ก็ถึงเอาค่าใช้จ่ายมาอยู่ใน
อืม
FT
ครับแล้วอันนี้ไปเกี่ยวอะไรยอดขายที่เปลี่ยนแปลง
เพราะถือว่าประชาชนได้ประโยชน์
ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอุตสาหกรรมก็ไม่ค่อยจะผลิต
ครับ
คนใช้ไฟฟ้าน้อยลงพอยอดขายลดลงเนี่ยกฟผ.ก็เลย มีรายได้รายรับลดลงก็เลยเอาไปบวกค่าไฟอีกอย่างนี้หรือเปล่า
ผมเรียนอย่างนี้ก่อนอาจารย์ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องกฟผ.นะเป็นเรื่องของเงื่อนไขของรัฐที่มอบไปว่าการดำเนินการกิจการของรัฐเนี่ยนะครับโดยที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนครหลวงภูมิภาคเป็นผู้ดูแลอยู่เนี่ยก็มีการดำเนินการตามแผนนะครับมีแผนดำเนินการไปตามการคาดการณ์ว่าต้องใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่เท่าไหร่ตอนนี้การดำเนินการเหล่านั้นก็มีการลงทุนนะครับ
อืม
พอลงทุนไปเนี่ยการสิ่งที่เกิดขึ้นมาหลังจากที่เราข้อเท็จจริงเกิดขึ้นแล้วว่าเราคาดการณ์ไปเท่าไหร่แล้วไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ย ต้นทุนก็สูงขึ้นอาจารย์
ครับ
นะครับตอนนี้ก็เพียงแต่ว่าภาระเหล่านี้เนี่ยเป็นความเห็นร่วมกันระหว่าง กรรมการที่ว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะปรากฏอยู่ใน FT นะครับ
ตกลงไม่ใช่กฟผ.ทำโด
ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่
ยอะไรล่ะโดยลำพัง
ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่แน่นอนครับเป็นการดำเนินการ
ดร. ปิยสวัสดิ์เกี่ยวด้วยป่ะ
เกี่ยวด้วยแน่นอนครับท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่กำหนดตรงนี้ขึ้นมาครับ
ครับอันนี้จะอธิบายไงดร.ปิยสวัสดิ์เลขาสปช.จะอธิบาย
อาจารย์ช่วยหยิบไอ้ท่านขึ้นมาอีกทีได้ไหมครับเดี๋ยวขอเสริมท่านรองสิทธิพรนิดหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
คือค่าไฟเนี่ยที่ประชาชนจ่ายมันประกอบด้วย2ส่วน ส่วนแรกก็คือค่าไฟฐานและอีกส่วนหนึ่งก็คือค่า FT ตัวค่าไฟหลักเนี่ยก็คือค่าไฟฐาน ซึ่งก็มีโครงสร้างตามที่การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประกาศ ก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าเป็นผู้ใช้ประเภทไหน โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผู้ใช้ไฟ ซื้อไฟฟ้าตามโครงสร้างฐานเนี่ย ประมาณ 1.80 บาท ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ
ครับ
แล้วก็มี FT ในขณะนี้เนี่ยประมาณ 55 สตางค์ เพราะฉะนั้นบวกกันก็เป็นประมาณ 2 บาท 35 ทีนี้ค่าไฟฐานเนี่ยปัจจัยที่สำคัญอันหนึ่งที่เราใช้ในการกำหนดค่าไฟฐานก็คือ ค่าไฟฐานนั้นเนี่ยจะต้องอยู่ใน ระดับที่ทำให้การไฟฟ้าทั้ง 3 แห่ง มีฐานะการเงินที่มั่นคงเพียงพอที่จะ ไปขยายการลงทุนในอนาคตได้ มีเงินเพียงพอที่จะจ่ายคืน หนี้สินและจ่ายคืนดอกเบี้ยได้นะครับอันนี้เป็น
ครับ
เงื่อนไขที่สำคัญประการหนึ่ง ทีนี้ในการกำหนดค่าไฟฐานเนี่ยก็หมายความว่าเราต้องทำการประมาณการฐานะการเงินไปในอนาคต อนาคตจะเป็นอย่างไรเนี่ยไม่มีใครรู้ และโดยเฉพาะตามที่ท่านรองสิทธิพรได้เรียนแล้วเนี่ยต้นทุนที่สำคัญ 2 ตัวก็คือเชื้อเพลิง
ครับ
ซึ่งราคาผันผวนมาก โดยเฉพาะหลังจากที่มีการยกเลิกการควบคุมราคาน้ำมันเมื่อปี 34 นะครับ
ครับ
และอีกตัวหนึ่งก็คือ เงินกู้ต่างประเทศและอุปกรณ์ที่นำเข้า อันนี้ก็โยงกับอัตราแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นในการ จัดทำฐานะการเงิน ประมาณการฐานะการเงินเนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้สมมติฐานตัวหนึ่งเข้าไป
ครับ
ทีนี้ถ้าเผื่อว่าราคาเชื้อเพลิงหรืออัตราแลกเปลี่ยน เปลี่ยนไปจากที่คาดการณ์ไว้เดิมเนี่ยเราก็เอาตัวนี้ไปปรับใน FT เพราะฉะนั้นที่อยู่ในตารางที่อาจารย์แสดงเนี่ยที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงไปนะหมายถึงเปลี่ยนแปลงจากสมมติฐานเดิมที่ใช้ในการจัดทำค่าไฟฐานนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างภาวะเงินเฟ้อที่เขียนเอาไว้ที่จริง ไม่ใช่ภาวะเงินเฟ้อขึ้น 6% ก็เอา 6% บวกเข้าไปไม่ใช่
ครับ
ที่จริงแล้วหมายถึงว่าต้นทุนของระบบส่งและระบบจำหน่าย ที่เปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อสูงกว่าที่คาดการไว้เดิม สมมุติว่า เราคาดการไว้เดิมว่าภาวะเงินเฟ้อจะอยู่ในระดับ
ครับ
4% แล้วมันออกมาเป็น 5% ไอ้ส่วนที่เพิ่มเข้าไปก็คือ 1% และใช้เฉพาะระบบส่งและระบบจำหน่าย
ครับ แต่ถ้าคาดการไว้ 4% แต่เงินเฟ้อจริง 2% นี่ลดลง
ก็ลดลงเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกับราคาเชื้อเพลิงก็เหมือนกัน ถ้าราคาเชื้อเพลิง
ครับ
นี้ขอย้ำอีกนิดหนึ่งว่าเป็นเฉพาะในส่วนที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของกฟผ.เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือราคาน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลแล้วก็แก๊สธรรมชาติที่ต้องซื้อเข้ามาลิกไนท์จะไม่รวมเข้าอยู่ในนี้พลังน้ำนี่เป็นพลังงานที่ได้ฟรีอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะไม่รวมอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งก็หมายความว่ามันก็มีปัญหาว่าเอาละถ้าเผื่อว่าสัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงเปลี่ยนไป ค่าไฟก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วย FT ก็อาจจะเปลี่ยน อย่างเช่นถ้าหากว่าปีไหนน้ำแล้งมีน้ำน้อย ต้องใช้น้ำมันในการผลิตไฟฟ้ามาก อันนี้จะมีผลต่อ FT นะครับ